เคยได้ยินเรื่องภาพถ่ายที่ไม่มีใครถ่ายไหม เรื่องเล่าของช่างภาพผู้หายสาบสูญไปในป่าลึก พร้อมกับกล้องที่บรรจุภาพปริศนา เพื่อนผมชื่อท็อป เป็นช่างภาพสายลุย ชอบเข้าไปถ่ายรูปในป่าที่คนไม่ค่อยไปกัน วันหนึ่งท็อปหายตัวไป ทีมกู้ภัยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งเดือนต่อมา ชาวบ้านเจอกล้องของท็อปตกอยู่ในถ้ำ พอเอามาเปิดดู ภาพส่วนใหญ่ก็เป็นวิวป่าธรรมดา แต่ภาพสุดท้ายมันไม่ใช่ ภาพนั้นเป็นภาพของตัวเองของท็อปเองกำลังยืนหันหลังให้กล้องในถ้ำนั้น แต่ที่น่าขนลุกคือท็อปในภาพไม่มีหัว เพื่อนๆที่เห็นภาพต่างตกใจ บ้างก็ว่าตัดต่อ บ้างก็ว่าเป็นภาพหลอน แต่ประเด็นคือท็อปถ่ายภาพตัวเองได้ยังไง ในเมื่อตอนนั้นเขาอยู่ตรงนั้นคนเดียว แถมสภาพแวดล้อมในภาพก็ตรงกับที่เจอศพเขาเป๊ะๆ เรื่องนี้ถูกปิดเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง แต่สำหรับคนที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าท็อปถ่ายภาพตัวเองตอนตาย และภาพนั้นเป็นภาพที่ไม่มีใครถ่ายได้ นอกจากวิญญาณของเขาเอง ใครจะไปรู้ว่าในป่าลึกนั้นมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด